ชมนาข้าวไปพลางๆนะคะ ก่อนที่ฝนจะเทลงมานะคะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะเปาะแปะเปาะแปะมาแล้วนะคะฝน ไอเดวาจะกลับถึงบ้านทันไหมเนี่ย นกกาเริ่มบินบินว่อนแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะฝน ลงเม็ดแล้วนะคะ ไอเดวาจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกสักนิดนึง ลงนะคะ สังเกตที่คะ สังเกตที่น้ำนะคะ ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ไอเดวาต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ เมฆฝนเคลื่อนมาอย่าง เร็วเลยนะคะเพื่อนๆ ดูดู เม็ดฝน โอ้โห โอ้ ทุ่งนากว้างอะ ชมท้องทุ่งนา ชมท้องฟ้าบรรยากาศไปก่อนนะคะ ติดตามได้ที่คลิปพรีเมียร์นะคะ ถ้าได้มีโอกาสนำเสนอเต็มๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆเก็บเกี่ยวไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดติดตามไปด้วย ฝนตกจ้า